เนียนเนียนเนียน ไม่ได้ถึงว่าเนียนให้กูร้องอ่ะเออ ใช่ไหม อืมแม่กูทุกคนถ่ายคลิปปุ๊บแม่กูเห็นคลิปแม่กูเริ่มไม่สบายใจกับกูแล้วตอนเนี้ย คือเปิดให้เขาฟังเฉย
เปิดให้มึงร้องตาม
เฮ้ยแล้วโอ้โหเพลงภาษาอังกฤษกันโอ้โหกูเทพเลย
เอาเอาตอนนี้เหลือสิบนาทีเดี๋ยวมาพูดคุย
อ่ะอยากพูดคุยกับผมสิบนาทีเหรอ
อืม
อ่า
ใช่
อ๋อเอาเรื่องงานโอเคอ่าในมุมมองต้าก่อนละกันนะเมื่อวานต้าไม่ดูทั้งวันต้าก็มาอยู่ทุกคนจนถึงตอนเย็นวันนี้ ก็ จริงๆอ่ะไม่จริงๆอ่ะตอนแรกรู้สึกว่าแบบ ตัวเองต้องเหนื่อยมากแน่เลยอ่ะ เชื่อปะไม่เหนื่อยเลยแบบนั่งพูดทั้งวันเมื่อกี้อะ แต่แต่แต่นี่รู้สึกว่าแบบ นิสัยเรานิสัยต้าก็ยังคงไม่เปลี่ยนหรอกแบบเหมือนเดิมคือแบบชอบทำให้ทุกคนหัวเราะมีความสุขอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้ความสุขกลับมาเหมือนกันแต่ในวันนี้ แค่หนึ่งอย่างเลยเราไม่ลืมคือสร้างความสุขให้ตัวเองด้วยตัวเองเหมือนเดิม บางอย่างเราไม่ต้องทิ้งไปก็ได้เช่นแบบเหมือนทุกวันเนี้ยที่ต้ามานั่งพูดแล้วทุกคนยิ้มทุกคนสนุกอะไรเงี้ย มันยังอยู่ได้เหมือนเดิมเว้ยแต่แค่ต้าต้องกลับมารักตัวเองให้มากขึ้น สร้างความสุขให้ตัวเองได้มากขึ้นเหมือนทุกคนแหละต้าเชื่อว่าทุกคนมาวันนี้เพราะอยากให้พวกเรามีความสุขเหมือนกันถูกไหมมาเจอพวกเราพวกเราเจอคนเยอะๆทุกคนก็คิดว่าเราก็ต้องมีความสุขได้เจอทุกคนแต่ที่สำคัญเลยทุกคนอย่าลืม ตัวเอง สร้างความสุขให้ตัวเองได้ด้วยตัวเองถ้าวันนี้ที่ทุกคนมาแล้วมันมีความสุขให้ตัวเองได้เหมือนกัน ต้าก็ดีใจด้วยครับแต่อย่าลืมหาความสุข อย่างอื่นบ้างให้ตัวเองในทุกๆวัน คนเราไม่จำเป็นจะต้องมีความสุข ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรอกแต่แบบว่า แค่อยากให้ทุกคนมีสักช่วงเวลาในเวลาหนึ่งในแต่ละวัน ให้มีความสุขก็พอ อืมอย่าลืมที่สำคัญนะความสุข ครับมีความสุขมากๆนะครับทุกคนครับ แล้วนี่มึงจะไม่พูดต่อเลยเหรอ
ฟังอยู่ไงเป็นผู้ฟังที่ดี
โอเคครับ